ขณะนี้ท่านกำลังรับชมช่อง แปด ที ซี ซี ไทยเคเบิลชาแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม เอ็ม เอส เอส หก ในระบบ ที ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยวาไรตี้
อ่านดูได้เลยครับ นี่คือความพิเศษของ คือถือว่าเจ๋งที่สุด
ยังขยาดนะ
ขยะอยู่เพราะเขาก็เคย
เข้ามาใกล้ๆได้นะคะกล้อง
ดูนะครับ
เก็บค่าฟางไว้นะครับ
ลาดแล้วค่ะ
ราดแล้วครับ นี่นะครับ
เป็นไงคะท่านผู้ชม
นี่คนที่สามนะครับ
เดี๋ยวนะคะ รู้สึกเป็นไงคะ
เฉยๆครับ
มีอาการเย็นร้อนแสบ รู้ไหมคะว่าน้ำกรดนี่จะมีคุณสมบัติมากขึ้นเมื่อเอามือจุ่มน้ำเพราะน้ำมีปฏิกิริยาที่สูงมาก
ใช่
มีคุณครูเพชรกันเจวะสพเพยขาปราจันติโอมีมัสมิงปะคนทัพพระมณีเทวาหิตาตุมเหอนุรักขันตุนี่บูชาท่าน
นี่คือคาถา
อ่าคาถาของท่านที่บูชาลูก
สาเหตุของผิวมีปัญหา สาม สัปดาห์ของผิวที่ดีขึ้น ผู้ชาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าต้องใช้โมแรงกาบายจูดี้เซรั่มสกัดเข้มข้น
เราไปดูคนแรกของผู้ที่ใช้โมเรนกา
เชื่อไหมคะว่าพลอยอายุ สามสิบ กว่าแล้ว แต่พลอยยังดูเด็ก ดูอ่อนกว่าวัย และทุกวัยก็ใช้ได้
มอแรงก้าเด็กใช้ได้
มอเรนกาช่วยให้ผิวพลอยอ่ะ ใส ไม่กลัวแดด
สวยจริงนะ
ลองใช้ดูสิคะ
และอีกหลาย ๆ คนกว่า สามพัน คนที่ใช้โมเรนกาอย่างต่อเนื่อง
เมืองไทยวาไรตี้แอดเวนเจอร์
Who let the dogs out? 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 Who let the dogs out?
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พลอยจะพา
The party was nice, the party was pumping.
ทุกคนไปวัดป่าปากทางไปหาหลวงปู่พยุงซึ่งวัดนี้นะจะบอกว่าหลวงปู่ท่านเมตตามากเลย แล้วก็ใครอยากได้โชคลาภ วันนี้เดี๋ยวพา เดี๋ยวพลอยจะพาไปรู้จักท่าน สุดยอด ตอนนี้กำลังเดินทางไม่รู้หลงเปล่าพยายามอยู่ตอนนี้หลง ไม่มีในแผนที่
Who let the dogs out? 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 The party was nice, the party was pumping. And everybody having a ball.
ขึ้นมาก็ตอนนี้ลูก เออขอเจริญพรลูกเออขอเจริญพรนะลูกนะเออโชคดีมีชัยลูก
สวัสดีครับ
ไปพบกับเจ้าอาวาสวัดป่าสักนะคะท่านผู้ชมหลายคนคงงงนะคะว่าทำไมต้องพาไปพบเจ้าอาวาสหลวงปู่พยุงไม่ใช่เหรอใช่ค่ะหลวงปู่พยุงไม่ใช่เจ้าอาวาสวัดเจ้าอาวาสวัดคือคนนี้ค่ะท่านนี้ที่พลอยกำลังจะพาไปคุยกัน นมัสการค่ะหลวงพ่อ
เจริญพร
นี่คือเจ้าอาวาสวัดตัวจริงค่ะเสียงจริงเลยนะคะหลวงพ่อค่ะหนูอยากขอถามนิดนึงหลวงปู่พยุงอ่าท่านท่านมานิมนต์ถูกนิมนต์มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ
เดิมทีอาตมาภาพมาที่หลังหลวงปู่พยุงด้วยซ้ำไป
อ๋อเหรอคะ
เพราะ อาตมาภาพมาเป็นเจ้าวาดที่นี่ก็เขาเพิ่งสักสามปี
ค่ะ
สามปีแล้วก็ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เลยเริ่มเริ่มคิดจะจะวางศิลาฤกษ์โบสถ์
ค่ะ
ก็มีมีหลวงปู่พยุงเนี่ยก็เป็นเป็นช่วยกันทำช่วยกันทำจ้ะ
ช่วยกันทำ
ก็ท่านก็รับปากว่าจะช่วยต่อไปนะ ก็เขาได้รับความความช่วยเหลือจากพระเถระหลายรูป หลวงพ่อวัดหน้าวัดวัดวัดหน้าพระราน แล้วก็เจ้าคณะอำเภอเองก็ดีแล้วก็หลวงปู่พยุงก็ช่วยก็ช่วยกัน
งั้นอยากให้หลวงพ่อบอกบุญเกี่ยวกับโบสถ์หลังนี้หน่อยอะค่ะ บอกบุญกับญาติโยม
ก็ โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ขนาดกลางนะก็ไม่ทำใหญ่เกินไปแล้วก็ ก็ไม่ได้เกินไปที่จะ ที่จะปฏิบัติในศาสนกิจลำบาก เป็นโบสถ์ขนาดกลางค่าก่อสร้างก็ ประมาณสิบล้านสิบล้านตอนนี้ทำไปแล้วก็เพิ่งหนึ่งล้านสองแสนบาท
อืม
ก็ ก็ขาดอีกประมาณเก้าล้านนะนะก็ทำเรื่อยๆก็ขอเจริญพร บอกบุญแด่สาธุชนว่า ว่าการสร้างโบสถ์นั้นเป็นบุญใหญ่บุญหนึ่ง ก็เจริญพรได้ได้ช่วยกันร่วมกันอาจจะมา ติดต่อที่หลวงพ่อพยุงก็ได้แล้วก็ หรือที่เจ้าวาดก็ได้เจริญพร
ค่ะท่านผู้ชมค่ะสู้ๆค่ะโบสถ์หลังนี้ราคาเหลือเก้าล้านกว่าบาทเท่านั้นเองช่วยกันท่านผู้ชมรับรองที่นี่จะได้มีโบสถ์อีกหนึ่งหลังแล้วเราก็จะได้มีบุญเยอะๆจะได้มีเก็บไว้สะสมในชาติหน้า นมัสการหลวงปู่เห็นเขาบอกว่าหลวงปู่มีของศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่ารู้สึกคนไหนมาหลวงปู่ก็จะแนะนำให้เอาไปบูชา
อ๋อคือเป็นพ่อแก่ค่ะเป็นพ่อแก่แฝงติดตัวคือบูชาพ่อแก่ไปหลวงพ่อก็จะให้บุพ่อแก่บูชา
องค์นี้ที่แขวน
จ้ะ
อันนี้นะคะท่านผู้ชม เป็นเหรียญพ่อแก่ค่ะที่หลวงปู่ท่านเห็นท่านบอกบทเปิดอาการสามสิบสองใช่ไหมคะ
จ้ะ
ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศปางนอนด้านหน้าเป็นพ่อแก่
จ้ะ
เป็นไงบ้างคะพี่หลังจากได้ไปแล้ว
รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะการเป็นอยู่ครอบครัวแล้วก็ร่างกายของเจ้าของก็ดีเพราะว่าพี่เป็นคนผ่าหลังนะคะใส่เหล็ก คือตัวนี้พ่อแก่ก็ไปดูแลแล้วก็ไปบำบัดบำบัดด้วยค่ะเพราะว่าเขาเป็นหินสแกล่าด้วยค่ะ
อ๋อที่บอกว่าชุบกิวใช่ไหมคะ
ไปบำบัด จ้ะไปบำบัดร่างกายแล้วก็ครอบครัวเราก็อยู่เย็นเป็นสุข
แล้วการค้าขายเป็นไงบ้างคะ
อย่างพี่นี่คือการทำงานนะคะหน้าที่การงานก็ราบรื่นเจ้านายก็รักใคร่
เมตตา
เมตตาค่ะพ่อแก่นี้มาทางเมตตานะคะ
ทันทีที่แขวนเลยป่ะคะพี่
จ้ะตอนนี้หน้าที่การงานพี่ก็รู้สึกว่าจะดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้น
ท่าน โอ้ยท่านผู้ชมค่ะ อย่างน้อยก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งที่หลายๆคนการันตีและที่สำคัญคือเห็นแล้วว่าหลวงปู่ท่านปลุกเสก ท่านมีวิธีการปลุกเสกที่ต่างจากที่อื่นคือใส่อาการสามสิบสองเปิดตาซ้ายตาขวาเปิดตาที่สามและท่านก็บอกว่าให้ไปอยู่กับลูกกับหลานช่วยให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรือง
จ้ะ จ้ะ
อย่างพี่คนนี้ค่ะใครสนใจที่อยากจะมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองอย่างพี่เขาก็มาได้ที่วัดป่าสัก
จ้ะ จ้ะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ
นี่เห็นไหมคะต้องมาสัมผัสอย่างที่หลวงปู่บอกต้องมาหาปู่นะจ๊ะ
ค่ะ
ตอนที่หลวงปู่ให้พรนี่ชอบไหมคะ
ค่ะซึ้งมากค่ะมีความสุขไปตลอดทางเลย
เหมือนหนูเลยเหมือนพลอยเลยค่ะเวลาได้คำอวยพรหลวงปู่นะมีความรู้สึกโอ้โหสุดยอดไม่มีใครให้ได้เยอะขนาดนี้
ค่ะ
ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆ โกปวโห ติโยกนังขัง อภิปูชยามิ อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา องค์เทพเทวา คัมมานิหัง คุณภูสุทุกันเทวะ สัพเพยขา ปรายันติ โอมิมัจจมิง ปะโกนทัพ พระมณีเทวา หิตา ตุมเห อนุรักขันโต อโรคเย นะสุเขนะจะ
เมืองไทยวาไรตี้
สาเหตุของผิวมีปัญหา สาม สัปดาห์ของผิวที่ดีขึ้น ผู้ชาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าต้องใช้โมแรงกาบายจูบี้เซรั่มสกัดเข้มข้น
เราไปดูคนแรกของผู้ที่ใช้โมเรนกา
เชื่อไหมคะว่าพลอยอายุสามสิบกว่าแล้วแต่พลอยยังดูเด็กดูอ่อนกว่าวัยและทุกวัยก็ใช้ได้
ออแรงก้าเด็กใช้ได้
มอเรนก้าช่วยให้ผิวพลอยอ่ะใส ไม่กลัวแดด
สวยจริงนะ
ลองใช้ดูสิคะ
และอีกหลายๆคนกว่า สามพัน คนที่ใช้โมเรนกาอย่างต่อเนื่องทำมาค้าขายติดขัดชีวิตสะดุดรักคุดโดนของหมดโชคหมดลาภหมดตำแหน่งหน้าที่การงานแถมยังถูกกลั่นแกล้งดวงตกหมดเนื้อหมดตัวแล้วจะหยุดทุกปัญหานี้ได้อย่างไรคุณต้องมาเข้าพิธีระเบิดดวงกับแม่ชีหลวงดาและร่วมสร้างพระประธานปางหน้าปกหน้าตักหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านิ้วแม่ชีหลวงดาผู้เมตตาทั้งทางโลกและทางธรรมลูกศิษย์ทุกสาขาอาชีพต้องตระหนักถึงความปาฏิหาริย์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากแม่ชีหลวงดา
ประมาณราว ทุ่มกว่าๆทุ่มสองทุ่มหัวนะผมนั่งอยู่ในบ้านอยู่บนเตียงที่นอนนะ
ค่ะ
โจรเข้าไปยิงในบ้านจับสามทีคนยิง ผมจับทีแรกก็ผมก็ ตกตะลึงนั่งมึนไปหมด ถึง เข้านั่งมึนเดี๋ยวอยู่สักพักจับทีที่สองอีกไม่ลั่น แล้วกับผม วิ่งไปคุณพ้ามา ไล่ไล่ควันมันที่หน้าบ้านนั้นจับอีกทีที่สามทำไมทุก
ก็ไม่
ไม่ลั่นอีกไง
ไม่ลั่น
ไม่ลั่น
อมเบิกมหาเบิกข้าพเจ้าจะขอเบิกฟ้าและเบิกดินเบิกกระแสสินเบิกข้าวเบิกของเบิกคลองน้ำไหลเบิกเขาป่าไม้เบิกไผ่พฤกษาอมทวรามหาทวราอมผู้กำใจมหากำใจอมสวะหะขอพระอาหารแปดทิศเปิดโชคเปิดลาภให้ข้าพเจ้าชื่ออะไร และระหว่างระหว่างเบิกนั้นต้องเทียนนี่ต้องสว่างอยู่กับมือนะลูกนะเอาละที่โดนของอย่างเงี้ย ก็จะสว่าง
เมืองไทยวาไร
เรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังกันสักนิดหนึ่งก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับว่าพอได้รับฟังเรื่องราวนี้แล้วจะรู้สึกยังไง สำหรับหลายคนเนี่ยอาจจะมีความเชื่อในเรื่องของเอ่อองค์เจ้าเข้าทรงหรือบางคนก็อาจจะไม่มีความเชื่อซึ่งแต่ละบุคคลก็พินิจวิเคราะห์กันไปนะครับเอามาหา หลวงปู่พยุงที่ ที่วัดป่าสักสาราลีไทยเขาเรียกว่า ผมไปทำอะไรมาทำไมหน้าดำจังเลย ผมว่าผมก็ไม่รู้แต่ผมไปรับขันมาหลวงปู่ก็เลยถามรายละเอียดว่าไปรับขันอะไรยังไงมาผมก็เลยเล่ารายละเอียดให้หลวงปู่ฟัง หลังจากนั้นท่านก็บอกว่า ผมมีองค์เทพที่คุ้มครองค่อนข้างเป็นองค์เทพที่เป็นเทพที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร แต่ที่เราไปรับขันคือเป็นเทพองค์ที่เล็กกว่าเรา ผมก็เลยยิ่งให้คำตอบกับตัวเองเอ๊ะมันเป็น มันใช่อย่างหลวงปู่พูดเหรอ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ผมนัดกับหลวงปู่วันพฤหัส ที่จะถึงมาว่าเราจะเอาขันมาคืนหลวงปู่ พอเรามาคืนหลวงปู่ปุ๊บอย่างที่บอกหลวงปู่ว่าเอาขันมาคืนแล้วหลวงปู่จะทำพิธีให้ ผลปรากฏว่าขณะตอนที่ว่าผมจะรับขันผมมีอาการคลื่นไส้มากซึ่งผมทานข้าวเรียบร้อยผมไม่ได้ไม่สบายผมสบายดีมากและผมก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย
อืม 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 อืม
ออกมาหมด มันจะได้หายออกมาหมดนะ
โล่งกว่าเดิม
พ่อใหญ่คือใครอะ
สถานการณ์เป็นสถานการณ์
ถอยไป กูให้ถอย อืม ได้ออกไป กูรู้อะไรของกูอยู่ ถอยไป
ก็เลยงงว่าเอ๊ะ มันมันเป็นไปได้ยังไงในเมื่อตอนแรกหลังจากที่ว่าเรารับขันแล้วเรารอที่จะเอาขันมาคืนหลวงปู่เนี่ยคือมันไม่มีอะไรเลยแล้วมันมันเครียดมากมันมีแต่เรื่องเสียเงิน บางผมก็เลยคิดว่าไอ้นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับว่า เป็นเหตุอะไรถ้าเป็นคุณคุณเป็นผมคุณก็ลองให้คำตอบกับตัวเองแล้วกันว่ามัน
หลวงปู่คะถ้าเกิดคนที่เขาต้องการอยากที่จะ ครอบครัวค่ะถ้าอยากจะมาครอบครัวที่เนี่ยค่ะต้องทำยังไงคะหลวงปู่
ก็ขอให้เดินทางมาหาหลวงปู่นะหลวงปู่เนี่ยที่ครอบครูเนี่ยหมายความว่าคุณครูพิทุกันเนี่ยท่านเป็นใหญ่ท่านจะได้ปกปักรักษาลูกหลานเนี่ยให้มีความสุขความเจริญและเสริมสร้างบารมีครอบครัวของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปถ้าเรามีองค์เทพเทวาอยู่กับเราแล้วเนี่ยนะ ท่านจะได้ ปกปักรักษาให้เรามีความสุขความเจริญก้าวหน้าจะขอลาภขอทานก็ประทานพรให้ลูกหลานมั่งมีสีสุขนะลูกนะ ที่ว่ามาครอบครัวเนี่ยมันเป็นสิริมงคลของเราในครอบครัวของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปลูกไม่ใช่ว่ามาครอบครัวแล้วเป็นอย่างโน้นเป็นนี้ไม่ใช่งั้นเรา เราพายเราเนี่ยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเสนียดจังไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยท่านคุ้มครองรักษาให้เรามีความสุขความเจริญก้าวหน้ายิ่งไปลูก
ค่ะ เทปรายการเทปนี้เป็นเทปที่พลอยนำทุกคนมารู้จัก หลวงปู่พยุงนะคะแห่งวัดป่าสักจังหวัดสระบุรีค่ะซึ่งหลายๆคนคงได้เข้ามากราบสักการะท่านแล้วและได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างแล้ว ตัวพลอยเองพลอยเป็นรายการทำรายการช่วยวัดทั่วประเทศโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายแน่นอนอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรค่ะที่ทำให้พลอยจะต้องพบวิบากกรรมบ้างในบางอย่างกับการที่พลอยได้ไปเปิดเปิดทางให้หลายๆคนได้มาพบ ทางที่ถูกหรือว่าได้พบทางแก้ไขพลอยเองก็โดนเหมือนกันค่ะพลอยก็เลยอยากจะฝากแต่รายการทุกคนนะคะช่วยอนุโมทนาสาธุกับพลอยกับรายการเมืองไทยวาไรตี้อเวนเจอร์อย่างน้อยคำอนุโมทนาของท่านทุกท่านนะคะจะช่วยเป็นเกราะป้องกันให้ทีมงานของพลอยหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งทีมงานก็โดนแล้วเช่นกัน <laughs> แล้วพลอยขอฝากวัดนี้ด้วยนะคะวัดป่าสักหลวงปู่พยุงท่านกำลังสร้างโบสถ์และกำลังที่จะทำทานบารมีคือให้ เขาเรียกว่าทุนการศึกษาค่ะ ใครอยากมีบารมีทางด้านนี้มาร่วมทำบุญกับคุณปู่หลวงปู่ได้นะคะทุนหนึ่งแค่ หนึ่งพัน บาทค่ะแล้วแต่จิตศรัทธาติดต่อได้ทางวัดเลยนะคะ เทปนี้พลอยไปก่อนใครรู้ว่าไม่มีหนทางมาที่นี่ค่ะวัดป่าสักสวัสดีค่ะ
อืม
เลิกจองกรรมจองเวรกันได้แล้ว ถอยเถอะถอยเถอะ ถือว่าข้าขอ นะ ละเถอะละเถอะ
เราเนี่ยขอโทษนะ เรานั่งสมาธิเนี่ยดีก็เอาทองมาปิดหน้าเราอีก
เอา
โอ้โหยังได้บุญได้กุศลแล้วครอบครัวเราเจริญรุ่งเรือง
ไปบูชาทองจากราชสีห์
อย่างนี้ไม่ได้
แบบลงหน้าหน้าทอง แล้วทีนี้คิวที่นู่นเนี่ยยาว
เราอายุมากแล้วต้องอย่างนั้นเอออย่าไปคิด
เข้าไม่ถึง
อ่า สิบหกดอก แล้วคาถาท่านก็มีคุณครูเพชรกันเจวะสเพยขาปราจันติโอมีมัสมิงปะคนทัพพระมณีเทวาหิตาตุมเหอนุรักขันตุนี่บูชาท่าน
นี่คือคาถา
อ่าคาถาของท่านที่บูชาลูก
เมืองไทยวาไรตี้แอดเวนเจอร์
ทำมาค้าขายติดขัดชีวิตสะดุดรักคุดโดนของหมดโชคหมดลาภหมดตำแหน่งหน้าที่การงานแถมยังถูกกลั่นแกล้งดวงตกหมดเนื้อหมดตัวแล้วจะหยุดทุกปัญหานี้ได้อย่างไรคุณต้องมาเข้าพิธีระเบิดดวงกับแม่ชีหลวงดาและร่วมสร้างพระประธานปางหน้าปกหน้าตักหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านิ้วแม่ชีหลวงดาผู้เมตตาทั้งทางโลกและทางธรรมลูกศิษย์ทุกสาขาอาชีพต้องตระหนักถึงความปาฏิหาริย์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากแม่ชีหลวงดา
อมเบิกมหาเบิกข้าพเจ้าจะขอเบิกฟ้าและเบิกดินเบิกกระแสสินเบิกข้าวเบิกของเบิกคลองน้ำไหลเบิกเขาป่าไม้เบิกไผ่พฤกษาอมทวรามหาทวราอมผู้กำใจมหากำใจอมสวะหะขอพระอาหารแปดทิศเปิดโชคเปิดลาภให้ข้าพเจ้าชื่ออะไร และระหว่างระหว่างเบิกนั้นต้องเทียนนี่ต้องสว่างอยู่กับมือ นะลูกนะเอาละที่โดนของอย่างเงี้ย ก็จะสว่าง
อุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังอุปัสโมสุโข
คือการการทำพิธีอย่างนี้เป็นการทำบุญกุศลประเภทหนึ่งนั่นเอง แต่เป็นบุญกุศลที่จะชักนำให้ กับคนที่เสียชีวิตกระทันหันเนี่ย ไปสู่สุคติได้นะทีนี้เด็กที่ตายในท้องแม่เนี่ยเวลาเขาต้องตายในที่มืดที่แคบอย่างนั้นนะเขาก็ไปไหนไม่ถูกเขาจะเกาะแม่อยู่
เป็นไงบ้างคะพอมาเข้าพิธี ของอาจารย์รินกับหลวงพ่อที่วัดพุทธอุดม
รู้สึก สบายใจอ่ะ เหมือนกับ ได้ เป็นคนใหม่ที่แบบเคยพลาดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่พลาดไปแล้วก็ได้มาทำแบบนี้ก็ ถือว่าแบบ เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ
ดูจากทางรายการนะคะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันหยุดพอดีก็เลยได้มีเวลานั่งดูรายการทางช่องแปดอะค่ะก็เลยเจออาจารย์ลินอพอคุยกับท่านแล้วท่านแบบว่าคือทักมาเราก็รู้สึกว่าอึ้งว่าเอ้ยอาจารย์ลินรู้ได้ไงว่าเราเป็นยังไงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วพอมาเจออาจารย์อาจารย์ก็ทักว่า ในอดีตที่เราเคยทำอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์รู้หมดเลยแล้วอาจารย์ก็บอกว่าชี้ทางว่าให้เราอะไปทำอย่างนี้พิธีอย่างนี้นะคะหนูก็เลยทำตามอาจารย์แล้วอาจารย์ก็เลยพามาที่วัดพืชอุดมนี้แหละค่ะว่ามาทำพิธีแล้วคราวนี้ หลังจากการทำพิธีนะคะก็มีความรู้สึกว่าคือมันโล่งอะค่ะเหมือนแบบว่าชีวิตได้เกิดใหม่อะค่ะจากชีวิตเดิมที่แบบว่า ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรก็ลุ่มๆดอนๆมันไม่ค่อยรุ่งอะค่ะ
นี้เราก็ทำพิธีกันเสร็จแล้วหนึ่ง เกี่ยวกับช่วยเหลือให้คนที่ได้ทำแท้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับทุกคนนะคะ
เพียวออฟเพื่อผิวเนียนใสไร้สิวเสี้ยนสิวอุดตัน Total Perfect Eye Cream ตอบ